No, I'm not alone. I know I'm not alone.
โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่น ไลน์เรนเจอร์ด้วยนะครับเอาอีกแล้วนะครับเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับที่สองของโลกนะครับ ทีนี้เป็นคนไทยครับโอ้แม่เจ้าเดี๋ยวให้ดูนะครับคือเอาอีกแล้วนะครับโคตรโหดเลยนะครับดูเกียร์ของเขาครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับหกดาวนะครับอือหืออัปเกรดศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับโหดจริงๆครับดูดูอันนี้ครับ เหมือนกันเลยนะครับเออเหมือนที่ผมรีวิวไว้เลยก็คือกรีดแห่งดวงดาวเออแม่งโหดจริงๆ แล้วมาดูตัวของเขาครับแต่ละตัว โอ้โห ดูการโจมตีครับ โอ้ โจมตีกายบวก เก้าพัน สุดยอดครับคนนี้ เดี๋ยวดูคนนี้ครับ โอ้โหโจมตีกาย สองพัน นะโอ้โคตรเยอะเลยนะครับเดี๋ยวมาให้ดูทีม B โอ้ไม่มีด้วยนะครับคือแบบตั้งรับนี่แบบใช้แค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับอ่ะมาดูครับ สี่ตัวเหมือนกันเลยโอ้โหดูครับแต่ทีมโจมตีของเขานั้น ใช้ห้าตัวนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับดูดูทีมอันโหดร้ายของเขานะครับมีนี่ลีโอนาร์ดหนึ่งดาวโอ้โหยึดแม่ดูครับตัวนี้โคนี่หมวกแดงเชด แล้วก็เนี่ยนะฮะมูนป๊อปอายแล้วก็ตัวนี้พิโก้เรบบินชมพูนะครับแล้วก็บลาวชุดนอนนะฮะแบบโอ้โคตรโหดเลยนะครับ ดูนะ แบบอยู่กิวเอ่อ อะไรวะ <laughs> เดียมแบลอะไรวะมันเขียนอะไรของมันนะครับถ้าอ่านผิดหรืออ่านไม่ถูกก็ขออภัยนะครับแต่เขาชื่อว่าเดทนะ เออเดทอ่าใช่เดท คือประเทศอินโดนีเซียคลิปก่อนหน้านี้ใครยังไม่ดูกดที่มุมขวาบนนะครับเขาอยู่อินโดนีเซียเขาไปอันดับหนึ่งของโลกเออแต่คนนี้เขาอยู่ที่อันดับสองเฮ้ยเช็ดเคเดี๋ยวเราจะมาหาเขากันนะครับว่าตกไปอยู่ นรกขุมไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวหาให้ดูนะครับว่าจะ อยู่ในนี้หรือเปล่านะ <laughs> ใครใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกียร์ฟรีอัดป้อมรอก่อนนะครับ อีกไม่นานนะครับกำลังจะทำนะครับอ่ากำลังจะทำนะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะทำออกมาแนวไหนให้มันเข้ากับท่านผู้ชมที่ไม่มีแหวนนะไม่มีดาบดำนะครับ หายไปในพริบตาเลยนะครับ <laughs> หายเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาดูอีกทีจะอยู่หรือเปล่าวะเออเดี๋ยวเข้ามาดูอีกทีนะครับอ่ะ ครับปั๊บเขาให้อ้าว เฮ้ย หายตัวได้หรือเปล่า <laughs> คือหายเลยนะครับ ชิบหายคือโจมตีบวก เก้าพัน นี่แบบโคตรเทพเลยนะครับผมนี่สู้ไม่ได้เลยนะครับ โอ้โหแบบโหดจริงๆครับโหดโหดสัตว์รัสเซียไนจีเรียจอร์แดนนะฮะ <laughs> คือรู้สึกว่าคนไทยก็สามารถทำได้นะครับ ผมยอมรับจริงๆเขามีความพยายามอย่างสูงเลยนะครับ ผมยัง ทำแบบโปรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นคนที่สุจริตนะฮะ <laughs> นะครับอ่ะก็จบคลิปไว้ก่อนแต่เพียงเท่านี้ ก็ใครที่ดูแล้วหาว่าผมดูถูกเขาผมไม่ได้ดูถูกนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความเฮฮานะครับสำหรับคนเพิ่งตื่นนะครับ ช่วงเช้าเจ็ดโมงนี้นะครับ ก็อรุณสวัสดิ์ทุกคนเลยนะครับ ก็ ก่อนจากกันไปครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวใครอยากดูคลิปอัดป้อมกดกระดิ่งไว้รอเลยนะครับ เจอกันแน่ครับกับคลิปอัดป้อมเกียร์ฟรีนะครับ สวัสดีครับ
You're my dream, but I just want it. Can't get to myself, can't get to myself, can't get to myself, to myself, can't get to myself, can't get to myself, can't get to myself.